อ่ะมากันเลยนะครับ Covid สิบเก้า ระบาดหนักนะครับ ผู้ป่วยในประเทศนะครับในวันนี้เองเนี่ยสูงถึง สองพันสี่ร้อยสามสิบแปด ราย ซึ่งเป็นผู้ป่วยที่อาศัยอยู่ในประเทศทั้งสิ้นเนี่ยนะฮะ สองพันสี่ร้อยสามสิบสาม ราย ก็แปลว่าอีก ห้า รายเนี่ยก็มาจากต่างประเทศนะครับ จึงทำให้กรุงเทพมหานครนะครับมีคำสั่งด่วนปิดสถานที่เสี่ยงเพิ่มเติม สามสิบเอ็ด สถานที่มาตรการก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก วันพรุ่งนี้นะฮะทั้งหมดมีกำหนด สิบสี่ วัน และบังคับใช้กฎหมายสวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าในสถานที่สาธารณะเพิ่มเติมขึ้นด้วยครับ
โดยมาตรการออกมาปุ๊บเนี่ยผลกระทบก็เกิดขึ้นทันทีครับ อย่างเช่นคุณฟลุกจิระเองที่ก็ออกมาโพสต์ข้อความครับว่าคืนนี้คงนอนไม่หลับ ค่าเช่าเอ่ยสต็อกเอ่ยพนักงานเอ่ยสั่งปิดแต่ค่าใช้จ่ายยังคงวิ่งอยู่ ส่วนสถานประกอบการต่างๆ ก็ต้องปิดบริการชั่วคราวครับ เพื่อป้องกันการแพร่ระบาด มาต่อที่การอัปเดตนะฮะของอาการของคนบันเทิง ในช่วงที่ผ่านมาดีกว่านะครับ ก็คนแรกเลยคือนักคอมนะฮะชวนชื่น ก่อนหน้านี้อาการของนักคอมก็แย่ลงครับ ก็เริ่มหายใจเองไม่ได้ ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ แล้วก็มีอาการไตวายเฉียบพลัน ต้องฟอกไตเป็นการด่วน จนต้องส่งตัวนักคอมเองไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลรามาครับ แล้วก็ยังคงต้องเฝ้าระวังดูอาการอย่างต่อเนื่อง ความคืบหน้าตอนนี้ลูกสาวคุณไอซ์เองนะฮะก็ยังไม่มีความคืบหน้าอะไรผ่านโซเชียลมีเดียและทีมข่าวก็ติดต่อไป ก็ยังไม่สามารถติดต่อได้ณตอนนี้ครับ
มากันที่ศิลปินของค่าย Love Is Entertainment นะครับ ทางค่ายมีการอัปเดตอาการ ป่วยนะครับของศิลปินให้แฟนๆคลับเนี่ยหายเป็นห่วงกันนะฮะมีการระบุนะครับอัปเดตวันที่ ยี่สิบสี่ โดมีอาการดีขึ้นมากนะฮะแพทย์คิดว่าน่าจะกลับบ้านได้ภายใน ยี่สิบห้า ยี่สิบหก นี้นะครับนนทนนท์ครับอาการปกติดีนะครับแพทย์คิดว่าน่าสามารถที่จะกลับบ้านได้ภายในสัปดาห์นี้บุ๊กอาการปกตินะฮะแพทย์คิดว่าน่าจะกลับบ้านได้ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก นี้เช่นเดียวกันว่านวันวานอาการปกติครับแพทย์แพทย์คิดว่าน่าจะกลับบ้านได้ภายใน ยี่สิบหก นี้อลินกลับบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับมาต่อด้วยที่น้องอีฟพุทธธิดานะครับได้มีการอัปเดตอาการของตัวเองกับลูกชายนะครับบอกว่าจริงๆแล้วต้องออก ยี่สิบหก นี้แต่ว่าอยากจะอยู่กับลูกนะฮะน้องมีบุญจนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า เพราะว่าหมอต้อง follow up มีบุญจนครบ สิบสี่ วันตามกำหนดด้วยนะครับเพราะว่ามีบุญเนี่ยตรวจเชื้อทีหลังคุณแม่นะฮะก็ล่าสุดมีการตรวจปอดนะครับบอกว่ามีบุญปกติคุณแม่ก็ปกติดีครับ
สำหรับคนที่รักษาหายแล้วนะครับก็มีแบงค์ ธิติครับก็โพสต์ว่ากลับบ้านได้แล้วหนุ่มณนนท์เองนะฮะก็ได้รับข่าวดีเช่นเดียวกันสามารถกลับบ้านได้แล้วครับก็กักตัวต่อที่บ้านตามคำแนะนำของแพทย์ ส่วนคนบันเทิงที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงนี่คู่นี้นะฮะคุณก้อยคุณตูน
ครับ
ซึ่งก็ได้ตรวจโควิดเนี่ยรอบที่สองและออกมาผลเป็นลบนะครับแล้วก็ไม่พบเชื้อและยังให้กำลังใจบุคลากรทางการแพทย์ รวมถึงคนสุดท้ายนี้พิธีกรสาวก้อยอรัชพรครับก็โชว์ผลตรวจครั้งที่สองบอกว่าไม่พบเชื้อเช่นเดียวกัน
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง True Insight เอช ดี ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เอช ดี นะคะ และช่องทางอื่นๆอีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ